ธุรกิจสุขภาพและความงามเติบโตและเบ่งบานในประเทศไทยมานานหลายสิบปี จึงไม่แปลกอะไรที่คนไทยจะมีแบรนด์สุขภาพและความงามตามเชลฟ์สินค้าใกล้บ้านให้เลือกหลากหลาย ทว่าแบรนด์สุขภาพและความงามของคนไทยกลับมีส่วนแบ่งในตลาดนี้น้อยมาก
ตอนนั้นเนี่ยแบรนด์ของไทยเองเนี่ยยังไม่เป็นที่ยอมรับเลยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นทาง inter brand เป็น counter brand แล้วก็เป็นแบรนด์มาจากเกาหลีตอนนั้นนิยมมาก
ด้วยความที่สนใจเรื่องความสวยความงามและการดูแลตัวเองมาตั้งแต่เด็ก บวกกับความฝันที่อยากจะเป็นนักธุรกิจ การ์ตูน นันทนิชาศิริปรีดาวัฒน์เห็นช่องว่างในตลาดความสวยความงามของไทย จึงเริ่มต้นสร้างแบรนด์ของตัวเองตั้งแต่เป็นนักศึกษา จนได้จดทะเบียนบริษัทเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันสิบเอ็ด
จริงๆแล้วอะค่ะ คนไทยเราเก่ง ถ้าสมมติว่าเราค้นคว้างานวิจัยในบางอย่าง แล้วก็มีสารสกัดที่ได้มาตรฐาน เราเองต่างหากที่เข้าใจผิวของคนไทยเองได้เป็นอย่างดี เราก็เลยนำจุดตรงนี้ค่ะมาพัฒนา ก็เลยออกมาเป็นผลิตภัณฑ์แรกก็คือสกินแคร์ค่ะ
และจากความเชื่อนั้น แบรนด์ชาเม่ก็เกิดขึ้น แม้จุดเริ่มต้นจะเป็นแบรนด์ของนักศึกษาจบใหม่ แต่ชาเม่ก็ทำธุรกิจมาแล้วกว่า สิบสาม ปี และความเชื่อสำคัญที่ทำให้ธุรกิจเล็กๆ ที่ไม่มีงบการตลาดมากนักในตอนนั้น ยังคงเติบโตมาจนปัจจุบันก็คือ
สินค้าต้องดีเท่านั้น คือตูนมองว่านั่นเป็นกลยุทธ์การตลาดที่ดีที่สุดเลยในในในตอนนั้นนะคะ เพราะว่าทุนเราไม่ได้มีมาก ประสบการณ์เราน้อย แต่สินค้าเราต้องดี ทุกตัวที่เราทำออกมา เราจะคิดเสมอว่าจะต้องเป็นสินค้าที่เราใช้เองได้ เราทานเองได้ ครอบครัวเราทานเองได้ เท่านั้นเราถึงจะทำออกมาค่ะ แต่ก่อนไม่ได้มีโซเชียลมีเดียแบบปัจจุบันด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ สิ่งที่จะทำได้อย่างเดียวคือตั้งใจพัฒนาสินค้าให้ดีที่สุดเพื่อให้ลูกค้าได้เกิดการบอกต่อ และก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ ลูกค้าก็บอกต่อมาซื้อซ้ำ แล้วก็ค่อยๆขยายมาเรื่อยๆค่ะ
หนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ชาเม่ขยายและเติบโตจนปัจจุบันคือคอลลาเจน ที่ในเวลานั้นนันทนิชามองเห็นแล้วว่าเทรนด์นี้กำลังมาแรงในต่างประเทศ เธอจึงพัฒนาคอลลาเจนของตัวเองให้แตกต่าง เพื่อดึงความสนใจจากลูกค้าคนไทย
คือในตอนนั้นนะคะ Product จะมาจากต่างประเทศซะส่วนใหญ่ เป็น Product ที่ช่วยในเรื่องเดียวๆเลย เช่น คอลลาเจนตัวนี้ช่วยเรื่องผิว แต่ในของชาเม่ค่ะ เป็นคอลลาเจนที่มีความ functional ในคอลลาเจนตัวหนึ่งในผลิตภัณฑ์หนึ่งของเราเนี่ย คือเราจะมีหลายโมเลกุลมาก และก็ช่วยในหลายๆเรื่อง เรามีความแตกต่าง เรามีความคุ้มค่า และเรามาในจังหวะที่ถูกต้อง เราก็จะชนะใจผู้บริโภคในตอนนั้นได้ไม่ยากค่ะ
ในช่วงระยะเวลา สาม ปีที่ผ่านมา ชาเม่มียอดขายโตขึ้นจาก สองร้อยสิบสาม ล้านบาทในปี สองพันสิบเก้า เป็น สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาทในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งในช่วงโควิด สิบเก้า ที่หลายธุรกิจหยุดชะงัก แต่ยอดขายอีคอมเมิร์ซของชาเม่กลับเติบโตขึ้น กลายเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นในธุรกิจความงามของไทยที่น่าจับตามอง
Core business ของเราคือ Beautify Your Charm Shine คือเราอยากให้คนไทยอะค่ะได้มีความสวยสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอก เราวางแบรนด์ของเราเป็น Holistic Brand ซึ่งดูแลสุขภาพอย่างองค์รวม ทุกคนสามารถมีเสน่ห์จากตัวเองได้ โดยชาเม่จะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด นี่เป็นความเชื่อของแบรนด์เรา เมื่อลูกค้าให้ความเชื่อใจให้การตอบรับที่ดี เราเกิดความมั่นใจมากขึ้น เราไม่เคยหยุดพัฒนา คอลลาเจนเหมือนเป็นตัวเริ่มต้นในเรื่องของอาหารเสริมของเราก็จริง แต่ไม่ใช่ตัวเดียวของชาเม่ที่มี
ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ชาเม่ออกสินค้าใหม่ทุกปี และแตกย่อยเป็นแบรนด์เดอะชามในปี สองพันยี่สิบสอง เพื่อบุกตลาดเครื่องสำอาง จนตอนนี้ชาเม่มีสินค้ากว่า สามสิบหก รายการ ทั้งผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ดูแลผิว และผลิตภัณฑ์ดูแลร่างกาย กระจายอยู่ตามช่องทางออนไลน์หลักของแบรนด์และร้านออฟไลน์ทั่วประเทศ และมีช่องทางติดต่อมากมาย โดยทุกผลิตภัณฑ์ของชาเม่ผ่านการวิจัยและพัฒนา ร่วมกับสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ชาเม่ได้รับรางวัล Iconic Collagen Supplement for Healthy Skin จาก Plau Magazine ในปี สองพันสิบเก้า รางวัล Top Seller of เอส ซี ซี จาก Shopee Brand Conference ในปี สองพันยี่สิบ รางวัล Best Quality Business of Supplements และ The Masterpiece Business of Collagen จากงาน Thailand Health and Beauty Awards ในปี สองพันยี่สิบสอง และยังได้รับรางวัล Watsons Health Wellness and Beauty Awards หก ปีซ้อน โดยสินค้าที่ขายดีที่สุดตลอดกาลคือคอลลาเจนที่มียอดขายกว่า สิบ ล้านซองต่อปี และยังเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่จุดกระแสคอลลาเจนในประเทศไทย
คือตุนมองว่า beauty and health เป็นอะไรที่อยู่กับคนทั่วโลกได้อีกยาวค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่สุขภาพเป็นเรื่องแรกที่ทุกๆคน concern ความสวยความงามก็เช่นกัน ในวันนี้เราอยู่ในธุรกิจที่ไม่เคยหายไป ไม่ว่าจะมีวิกฤตเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะมีอะไรมากระทบ ธุรกิจนี้ก็ยังสามารถที่จะเติบโตไปได้อีกมากค่ะเรามองว่าเราตั้งใจที่จะเป็น leader ใน industry นี้ มีสินค้าที่ตอบโจทย์คนปัจจุบัน เทรนด์เป็นแบบไหน ความงามเป็นแบบไหน beauty อะไรที่เป็นอนาคต เราไม่เคยคิดว่าเราจะทำแค่เล็กๆ เราฝันใหญ่ เราคิดใหญ่ เราอยากไป global brand ตั้งแต่เราแค่ออกงานแสดงสินค้า แต่เรามองเห็นภาพวันหนึ่งเราจะมีสินค้าที่ครบทุกความต้องการ เราจะมีทุกช่องทางที่ลูกค้าสะดวก เราจะมีสินค้าชาเม่อยู่ในหลากหลายประเทศที่ลูกค้าไป ทุกคนจะต้องได้เห็นชาเม่ นั่นคือสิ่งที่เราวางไว้ตั้งแต่วันแรก แต่เราแค่ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินมา ตุนมองว่ามันยังมีโอกาสที่จะขยายต่อไปอีกเยอะมากๆจากวันนี้และอนาคตต่อๆไปค่ะ